วิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับประเทศไทย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายนะครับ ก่อนปี 40 นะครับ ตอนนั้นเศรษฐกิจประเทศไทยเรียกได้ว่าเติบโตเป็นอย่างมากครับ จนมีคำกล่าวว่าประเทศไทยอาจจะกลายเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชีย แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังเศรษฐกิจที่เติบโตนั้นนะครับ เกิดมาจากนโยบายตรึงค่าเงินบาทของทางรัฐบาลครับ โดยการตรึงค่าเงินบาทนะครับ ก็คือการที่รัฐบาลต้องการให้ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 25 บาทเสมอครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินบาทลอยตัวครับ ไม่ว่าจะเป็น 26 บาท 27 บาท รัฐบาลจะเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศครับไปซื้อค่าเงินบาทกลับมาครับ และเหตุผลที่รัฐบาลเลือกตรึงค่าเงินบาทนะครับ ก็ต้องการให้เอกชนครับไปกู้เงินลงทุนจากต่างประเทศ มาขยายธุรกิจในประเทศครับ ตอนนั้นนะครับเศรษฐกิจในประเทศเติบโตเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากเอกชนในประเทศครับขยายธุรกิจอย่างมหาศาล แต่แล้วนะครับวันหนึ่งครับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศก็หมดไปครับจากการที่รัฐบาลเลือกที่จะใช้นโยบายแบบนี้นะครับ ส่งผลให้รัฐบาลครับต้องประกาศลอยตัวค่าเงินบาทครับก็คือทำให้ค่าเงินบาทกลับสู่สภาวะความเป็นจริง เชื่อไหมครับว่าตอนนั้นนะครับเงินบาทนั้นลอยตัวไปถึง 50 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ และทำให้ธุรกิจในประเทศนะครับที่ไปกู้เงินลงทุนจากต่างประเทศมาเนี่ยต้องยื่นล้มละลายกันไปหลายบริษัทเลยครับ ลองคิดภาพง่ายๆนะครับ สมมุติเพื่อนๆไปกู้เงินมา 10 ล้านบาทเนี่ยแต่พอถึงเวลาใช้จริงเนี่ยมันต้องใช้คืนมากกว่า 50 ล้านบาท ใครจะใช้ไหวกันล่ะครับ และนี่นะครับก็เป็นความรู้ดีๆที่ช่องผมเลือกที่จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับรบกวนกดถูกใจและติดตามช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ